สวัสดีจ้าน้องจุ๊บจิ๊บ
สวัสดีจ้า
ครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนาะครับผมก็มาตามต่อโค้งสุดท้ายของน้องจุ๊บจิ๊บครับงวดของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ครับในงวดที่ผ่านมาเลขของน้องก็เข้า ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับน้องจุ๊บจิ๊บเองเนาะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองของน้องครับก็คือเป็นฝันที่สองในงวดนี้ครับ เดี๋ยวเรามาฟังด้วยกันครับว่าโค้งสุดท้ายนี้จุ๊บจิ๊บฝันว่ายังไงบ้างแต่เห็นจุ๊บจิ๊บบอกว่าจุ๊บจิ๊บไม่เคยฝันในลักษณะแบบนี้ใช่ไหมลูก
จ้ะ
อืมครับครับ อ่าจุ๊บจิ๊บฝันโค้งสุดท้ายนี่ฝันผ่านมาได้จักมือแล้วลูก
ฝันมื้อคืนจ้ะ
ก็ก็เพิ่งฝันเนาะ
จ้ะ
ครับเพราะว่าช่วงนี้เลขใกล้สิออกแล้วครับ อ่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาฟังเบิ่งน้ำกันครับเพื่อได้โชคได้ลาภจากน้องจุ๊บจิ๊บในงวดนี้ครับ อ่าจุ๊บจิ๊บแล้วแม่คุณแม่นุชโทรมาหา ซุมือบ่ลูกช่วงนี้
อือ บ่ค่อยโทรปานใดจ้ะ โทรมาเป็นบางมื้อจ้ะ
อ๋อก็คือแม่เพิ่นงานยุ่งเนาะ
จ้ะ
อืมครับครับแต่แม่เพิ่นก็ส่งเงินมาให้ใช้อยู่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
อืมครับครับอืมมื้อนี้จุ๊บจิ๊บ กินข้าวกินปลาหรือยังลูก
ยังอยู่จ้ะ หนูปวดท้องบ่ทัน หัวแต่ตื่นหว่างนี้จ้ะ
อ๋อเพิ่งตื่นมาเนาะ
จ้ะ
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวให้จุ๊บจิ๊บเว้าแนวทางความฝันให้อ่าลุงป้าน้าอาฟังเนาะว่าจุ๊บจิ๊บฝันว่าจังไดลูก
จ้ะ หนูน่ะ หนูฝันว่าหนูก็นั่งอยู่หน้าเรือนแหละจ้ะ
ครับ
ฝันว่ามีรถกระบะจ้ะ มาจอดอยู่หน้าบ้านปึ๊บมาถามหาแม่ว่า แม่นุชอยู่ไส
ครับ
อ้ายสิเอาเงินมาให้เพิ่นว่าจ้ะ หนูก็เลยบอกว่าแม่บ่อยู่แม่ไปกรุงเทพจ้ะ หนูก็เลยว่า ฝากหนูไว้ก็ได้เพิ่นว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวเอาไว้หน้าบ้านเพิ่นก็ได้เพิ่นว่าจ้ะ
อืม ครับ
ว่าจั่งซี้แล้วเพิ่นก็ เอาเงินหอบลงมาไว้หน้าบ้านเต็มเลยจ้ะ หนูก็ว่าเอ้า หนูก็นึกว่าแต่เงินน้อยน้อยเนาะจ้ะ
ครับ
เพิ่นก็เอามากองเต็มหน้าเรือนแล้วเพิ่นก็ขึ้นรถแล้วเพิ่นก็ไปเลยจ้ะ จ้ะ หนูก็เลยว่า เอ๊ะ เงินอิหยังคือหลายแท้หนูก็ย่างไปเบิ่งนะจ้ะ
ครับ
จับมาเบิ่งมีแต่แบงก์ยี่สิบจ้ะ แต่ป้ายทะเบียนน่ะหนูจำได้อยู่จ้ะรถสีแดง
อืม
ป้ายทะเบียน
รถคันสีแดง
จ้ะ ป้ายทะเบียนหนึ่งสามเจ็ดศูนย์จ้ะ
หนึ่งสามเจ็ดศูนย์
จ้ะ
อ๋อ
หนูเลยตีมาจั่งซี้
จุ๊บจิ๊บนี่ฝันแค่แค่นี้
แม่นจ้ะ
อืมทุกรอบจุ๊บจิ๊บก็ฝันแค่สั้นๆเนาะ
จ้ะ
ครับ อ่า ตั้งแต่รอบแรกที่ว่าหน้ามาเฮ็ดคลิปของจุ๊บจิ๊บใหม่ๆจุ๊บจิ๊บก็ฝันสั้นๆคือกัน
แม่น
ฝันว่าเห็นไอ้ใยเหล็กในใยแมงมุมเนาะ
จ้ะ
เดินไปในป่าเห็นเหล็กใหญ่แมงมุมแล้วก็เลขก็แตกสามโตตรงๆเลย
แม่น
ครั้งแรกที่เว้าคลิปเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับครับ ในงวดนี้ครับท่านผู้ชมครับน้องจุ๊บจิ๊บนี่ครับ ฝันว่ามีรถคันสีแดง ขับมาจอดหน้าบ้าน
แม่นจ้ะ
แล้วก็มาถามแม่นุช
จ้ะ
ถามหาแม่นุช
จ้ะแม่น
ครับ ผู้ชายกับเป็น ไอ้คนที่ลงมานี่เป็นผู้หญิงกับผู้ชายบ่
แม่นจ้ะ ผู้หญิงกับผู้ชาย
ไอ้จุ๊บจิ๊บฮู้จักเพิ่นบ่
บ่รู้จักจ้ะบ่จ้ะ
ในความฝัน อ๋อบ่ฮู้จักเพิ่นครับเพิ่นมาถามหาแม่แล้วจุ๊บจิ๊บว่าแม่นี่ไปเฮ็ดงานกรุงเทพ
แม่นจ้ะ
เพิ่นบอกว่าสิเอาเงินมาให้บ่ลูก
จ้ะ
อ๋ออ่าแล้วเพิ่นบอกว่าจุ๊บจิ๊บบอกว่าฝากหนูไว้ก็ได้
แม่น
ที่แรกจุ๊บจิ๊บว่าเงินน่ะมันบ่หลาย
แม่นจ้ะ
แล้วเพิ่นบอกว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวสิเอาวางไว้หน้าบ้านเพิ่นว่าจั่งซี้
จ้ะ
อืมอ่าเพิ่นก็เลยไปขนเงินลงจากรถมา
จ้ะ
ไอ้เงินนี่มันเพิ่นเอาใส่หยังมาลูก
ใส่กล่องสี่เหลี่ยมจ้ะ
กล่องสี่เหลี่ยม
จ้ะ แล้วก็เอามาวางถิ้มไว้
เพิ่นเอามาเทลงเลยบ่
จ้ะ เทลงเลยจ้ะ
แต่เงินนี่มันเป็นปึกเป็นปึกจุ๊บจิ๊บว่าน่ะ
จ้ะ เป็นปึก ปึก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 เลยจ้ะ
อืมจุ๊บจิ๊บเดินไปหยิบเบิ่งหลังจากที่เขาขับรถออกไปแล้ว
จ้ะ
ทะเบียนรถอ่ะหนึ่งสามเจ็ดศูนย์
แม่นจ้ะ
จุ๊บจิ๊บจำได้แม่นเลยแม่นบ่ลูก
จำแม่นเลยจ้ะ
อ๋อครับครับจุ๊บจิ๊บกันเลยพ่อเขาไปขับรถออกไปปุ๊บจุ๊บจิ๊บเลยมาหยิบเงินเบิ่งครับท่านผู้ชมครับเป็นมีแบงค์อื่นอีกบ่จุ๊บจิ๊บ
บ่มีจ้ะ มีแต่แบงก์ยี่สิบจ้ะ
มีแต่แบงค์ยี่สิบ
จ้ะ
อ๋อหรือว่าแม่นุชเพิ่นสิมีโชคบ่
ก็ว่า
เนาะว่าฝันเกี่ยวกับว่ามีคนขับรถมาเอาเงินมามาให้แม่นุชเนาะแต่แม่นุชบ่อยู่บ้าน
จ้ะ
เพิ่นเลยเอาเทไว้หน้าบ้านเทเทเทกองไว้หม้องใดลูก
หม้องนั้นล่ะจ้ะ แถวนี้
อ๋อแถวนี้บ่ตรงตรงที่หน้าจอดรถนี่บ่ลูก
จ้ะ จ้ะ
อืมครับครับก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับเออจุ๊บจิ๊บแล้วบ้านเลขที่ของจุ๊บจิ๊บ
สามศูนย์สี่จ้ะ
สามศูนย์สี่เนาะ
จ้ะ
ครับครับอ่าตามนี้เป็นบ่นี่ตัวเลขที่จุ๊บจิ๊บให้หน้าเขียนไว้ให้เนาะครับ
แม่นจ้ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับอ่าสรุปแล้วตัวเลขในความฝันของคุณแม่นุชก็สิมีอยู่เออของของจุ๊บจิ๊บครับความฝันของจุ๊บจิ๊บก็สิมีตัวเลขอยู่ประมาณนี้ครับหนึ่งสามเจ็ดศูนย์นี่คือทะเบียนรถครับคันสีแดงครับขนเงินมาเทไว้หน้าบ้านของแม่อ่าของแม่นุชครับก็คือของน้องจุ๊บจิ๊บครับบ้านเลขที่สามศูนย์สี่ครับเงินนั้นมีแต่แบ่งยี่สิบครับเต็มหน้าบ้านไปเบิดเลยเนาะ
จ้ะ
จุ๊บจิ๊บว่าครับท่านผู้ชมครับตัวเลขก็สิมีอยู่ประมาณนี้ครับหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ทะเบียนรถครับคันสีแดงครับท่านผู้ชมถ้านำไปประกอบการเสี่ยงโชคก็อย่าลืมตัดเด่นน้ำแน่ครับอาจจะเป็นหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ถ้าสามตัวก็หนึ่งสามเจ็ดหรือว่าสามเจ็ดศูนย์หรือว่าหนึ่งเจ็ดศูนย์คืออยู่ในนี่ครับท่านผู้ชมครับลองมาท่านผู้ชมมักตัวใดก็จับเอาเนาะครับ แล้วก็มีสองศูนย์ครับแบ่งยี่สิบเนาะครับแล้วก็สามศูนย์สี่ตัดตัดก็เป็นสามศูนย์ สามสี่ ศูนย์สี่ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายของจุบจิบครับจุบจิบแล้ว อ่า รถคันที่ว่าสีแดงนี่จุบจิบกับบ่เคยเห็นจักเที่ยแม่นบ่ลูก
บ่จ้ะ
ที่ผ่านมาก็บ่เคยฝันเห็นในลักษณะแบบนี้เนาะรถคันนี้ก็บ่เคยเนาะ
จ้ะ
เท่าที่น้ามาเฮ็ดคลิปของจุบจิบอืม อ่าฝันนี่จุบจิบก็เพิ่งฝันเมื่อคืนเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็บ่ทันได้เว้าสู่แม่ฟังเที่ยเนาะ
จ้ะ
ครับครับอ่าจุบจิบก็เลยว่าสิยึดเอาตัวเลขทะเบียนรถ ที่ให้น้าเขียนไว้ให้เนาะ
จ้ะ
ครับครับแต่ทะเบียนรถมันมีสี่โตวจำได้แม่น
แม่นจ้ะ
ครับครับ
จำได้แม่น
ถามมาถามมา <coughs> ถามมาหลายมือกว่านี้ก็สิลืมติเนาะ
ลืมจ้ะ
สิลืมไปก่อน ครับครับเพราะว่าอ่าตั้งแต่ผมมาเฮ็ดคลิปตองวัดของน้องจุบจิบครับท่านผู้ชมครับจุบจิบก็บอกว่า อ่าฝันอยู่เนาะ
จ้ะ
ฝันหลายฝันอยู่แต่จุบจิบมาฝันเมื่อคืนนี่จำได้แค่ฝันเมื่อคืนนี่
หนู จ้ะ
ครับเพราะว่าจุบจิบก็เป็นวัยรุ่นอยู่ครับท่านผู้ชม
หนูฝันหลายอย่างหนูก็ลืมจ้ะ จำบ่ได้
อืม ครับครับ อากาโอเคเนาะก็มีอยู่ประมาณนี้
จ้ะ
ครับครับจุบจิบแล้วอ่าเลข ทะเบียนรถนี่จุบจิบมักบ่ลูก
มักจ้ะ
ในรอบนี้เนาะ
จ้ะ
ครับเพื่อ อ่าลุงปานาอาเพิ่นมักนำเนาะ
จ้ะ
ครับครับก็ให้เลขที่จุบจิบฝันในมือนี้เนาะออกตรงๆลุงปานาอา เอฟ ซี เพิ่นนำไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ได้เงินได้ทองเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
ครับครับ ครับท่านผู้ชมครับก็พิจารณาดูครับในงวดนี้ครับฝันของน้องจุ๊บจิ๊บครับ ฝันว่ามีคนขับรถคันสีแดงครับทะเบียนรถหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ครับเอาเงินแบงค์ยี่สิบครับมาเทเต็มหน้าบ้านไปหมดครับท่านผู้ชมครับเป็นแบงค์ยี่สิบแบงค์ ยี่สิบแบงค์ ก็คือว่า เป็นแบงค์ยี่สิบทั้งหมดครับ แล้วก็ทะเบียน เลขที่บ้านครับบ้านเลขที่ก็คือสามศูนย์สี่ครับก็จะมีประมาณนี้ครับผมขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านครับ เมื่อกี้รถหอมแดงก็ผ่านมาครับ ถ้าเสียงดัง ไปก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับโอเคครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับจุ๊บจิ๊บครับ
ขอบคุณค่ะ